ทีนี้มาดูทางด้านรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็บอกว่าไม่ห้ามม็อบนักศึกษาให้มีการชุมนุมนะแต่ขอให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็มีการเว้นระยะห่างด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกับหนุนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนมีการยุบสภาด้วยครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้กล่าวถึงความแออัดในการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาว่าตนเองเนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยซึ่งหลักในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ก็คือการออกมาชุมนุมเนี่ยออกมาชุมนุมได้แต่ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็รักษาระยะห่างแต่คงไม่ห้ามเรื่องของการออกมาชุมนุมนะเพราะว่าเป็นความรู้สึกของนักศึกษาที่ต้องการสื่อให้รัฐบาลรับทราบซึ่งเราต้องเคารพแต่เมื่อออกมาชุมนุมกันแล้วก็ต้องมีการดูแลตัวเองเมื่อปราศัยเสร็จแล้วก็ต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ที่ไมโครโฟนด้วย อย่างไรก็ตามส่วนตัวเนี่ยมองว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมีเหตุให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีการติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยมาสองเดือนแล้วอีกทั้งยังไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติที่มาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเดินทางเข้ามายังประเทศไทยด้วย และคนที่มาจากต่างประเทศก็ต้องได้รับการกักตัวไว้สิบสี่วันก่อนที่จะกลับภูมิลำเนาหรือว่าออกมาข้างนอกได้ จึงเชื่อว่าจะมีความปลอดภัยโดยในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของเจ้าหน้าที่ตามสถานการณ์ส่วนที่โรงพยาบาลเองก็มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ก็ขอให้มีการชุมนุมกันด้วยความสงบนะอย่ารุนแรงเพราะว่าทุกคนนั้นมีอารยะและรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่พร้อมรับฟังความรู้สึกและเจตนารมณ์ของทุกฝ่าย สำหรับข้อเรียกร้องของนักศึกษานั้นหลายเรื่องก็นำมาพิจารณาได้อย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคภูมิใจไทยเองก็บอกว่าพร้อมที่จะมีการแก้ไขนะแต่ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะแล้วก็มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรมีการทำประชามติและถ้าทุกคนเห็นด้วยก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ซึ่งควรเป็นไปตามขั้นตอนทางการเมืองและเป็นกระบวนการประชาธิปไตย แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยนะถ้าหากจะให้มีการยุบสภาโดยไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้นายอนุทินยังได้กล่าวถึงการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนก็ต้องมีการส่งรายชื่อมาก่อนนะและท่านนายกรัฐมนตรีเองจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐมนตรีในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังเป็นคนเดิมใช่หรือไม่นายอนุทินก็ไม่ตอบนะได้แต่พยักหน้าแทนคำตอบไปฟังเสียงของคุณอนุทินสักหน่อยครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่าพวกเราเป็นห่วงทุกคนนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัย ของ น้องๆนักศึกษา หลักของการป้องกันให้ตัวเองไม่ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็คือ social distance กับใส่หน้ากากอนามัย วันนี้เราคงไม่ขอว่าไม่ให้ออกมาหรอกเพราะมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นความรู้สึกของ น้องๆทั้งหลายที่ต้องการแสดงออกมาสื่อออกมาให้รัฐบาลได้รับทราบเราก็ต้อง เคารพใน ใน ความรู้สึกนั้นนั้นนั้นของน้องๆนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเอง ในฐานะที่เป็น ผู้กำกับดูแลอยู่ก็ ถ้าพูด พูดเอาสั้นๆเลยใส่มาส ใส่มาสแล้วก็พยายาม เว้นระยะเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เวลามันสถานการณ์มัน เอ่อมีคนมาเยอะๆเนี่ยเราจะไปบอกให้คนมาเว้นระยะหนึ่งเมตรแล้วค่อยคุยกันมันก็คงลำบากเพราะฉะนั้นทางสิ่งที่เหลือที่ดีที่สุดตอนนี้คือใส่มาส ออกมาชุมนุมได้แต่ใส่มาสนะครับเวลาจะปราศัยก็ค่อยขึ้นไปแล้วก็แยกคนอื่นออกห่างๆแล้วก็ค่อยถอดแมส ปราศัยในไมโครโฟน คนอื่นขึ้นมาปุ๊บก็รีบฉีดแอลกอฮอล์ใส่ไมโครโฟน นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย